ว้า เจ้ากระต่ายไปลงหม้อซะดีๆเฮ้ยเฮ้ยลงไปลงไปลงไป เฮ้ยโอ้โหอย่าดิ้นสิโอ้ยอย่าดิ้นสิอย่าดิ้นโอ้ยกระต่ายดื้อดิดิ้นจริงๆเลยทีนี้ก็เอาไปต้ม ตั้งไฟให้ร้อนใส่พริกไทยเยอะๆใส่ซอสฉี่จิ้งจกลงไป หอมมากหอมมากโอ้ เจ้ากระต่ายเปื่อยกำลังดีเลย รอดไปอีกมื้อหนึ่งแล้วเราแต่กินแต่กระต่ายนี่เบื่อจะแย่อยู่แล้วกินมาเป็นสิบปีแล้วเนี่ยกินจนหน้าจะเป็นกระต่ายอยู่แล้วเนี่ยทำยังไงดีเนี่ยอยากจะหน้าเด็กหน้าเด็กสงสัยเราจะต้องกินเด็กเอ๊ะแล้วเด็กแถวนี้จะมีให้เรากินบ้างไหมเนี่ย มื้อต่อไปต้องเป็นเด็กเราจะต้องได้กินเด็ก <laughs> ออกไปวางแผนล่อเด็กมากินดีกว่า
น้องไม้น้องไม้เธอแบ่งฉันกินด้วยสิเธอได้กินเยอะกว่าฉันแล้วเนี่ย
ก็แบ่งกันกินสิเมื่อกี้เธอก็กินนี่
ก็มันของฉันไม่ใช่หรอ
ก็ใช่ไงแต่เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอก็แบ่งกันกินสินะนะนะ
อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้เธอคำหนึ่งฉันคำหนึ่งนะ อันของฉัน
อันนี้ของฉัน
อันนี้ของฉัน
เฮ้ยแต่มันเยอะนี่เอามาให้ฉันกินบ้างเลย
<laughs> ทำอะไรกันอยู่ล่ะจ๊ะเด็กๆ
ฮะใครเรียก
ป้าเอง
ป้า ป้าไปหกล้มมาเหรอคะ
จริงด้วยเลือดกลบปากเลย
เฮ้ยเลือดกบปงกบปากอะไรนี่มันปากเซ็กซี่ปากอวบอิ่มรู้จักกันหรือไง
โอ้
อ๋อแล้วคะ
เหรอคะ
แล้วป้ามาทำอะไรเหรอคะเนี่ย
มาหาเด็กกินเอ้ยมาเปิดร้านขายของเล่น นี่ไง ร้านใหม่ของป้า เพิ่งเปิดสดๆร้อนๆเลยนะอยากได้ของเล่นอะไรหรือเปล่ามาเลือกกันสิ
เฌอแตมมันมีร้านของเล่นมาได้ยังไงเนี่ยเมื่อกี้ยังไม่มีเลย
เออจริงด้วยน้องไม้แล้วอยู่ดีๆก็มีได้ไงเนี่ยทั้งที่เราเล่นกันอยู่ตรงนั้นแท้ๆเมื่อกี้ยังไม่มีเลยมันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆเลยน้องไม้
นั่นสินะแต่เราไปดูของเล่นกันเถอะป้ามีอะไรขายบ้างเหรอคะ
โอ้ยของเล่นป้าเพียบเลยดีๆทั้งนั้นร้านอื่นไม่มีขายนะของแบบนี้ หลงกลฉันจนได้เดี๋ยวนะจะหลอกจับมากินทั้งสองคนเลย
ป้าพูดอะไรเหรอคะป้า
อุ๊ยอุ๊ยป้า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 จะไม่มีอะไรมาดูของเล่นกันดีกว่าของร้านป้าดีๆเลิศๆทั้งนั้น
เฮ้ยจริงเหรอคะป้าขอดูหน่อยหุยเฌอแตมมีงูปลอมด้วยอ่ะ
เนี่ย โอ๊ยเบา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 นั่นงูป้าเดี๋ยวงูป้าเจ็บหมดเอากลับมาเอางูมานี่เอางูมานี่
ป้าคะแต่มันเป็นงูของเล่นไม่ใช่เหรอคะ
มันเป็นงูเพื่อนรักป้า ตอนนี้มันกำลังจำศีลอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยปีเตอร์โอ้ยโรเจอร์เป็นยังไงกันบ้างไหมเนี่ยโดนเด็กเอาไปเหวี่ยงเอาไปปั่นโอ้ยจะตายไหมลูกหืมแสบไปแล้วสองคนนี้ นี่ลูกๆเดี๋ยวแม่จับพวกมันต้มแล้วเดี๋ยวเรามากินด้วยกันเลยนะทำใจดีๆไว้นะ
นี่นี่นี่เฌอแตมฉันว่านะป้าคนนี้แปลกๆไหมอะพูดกับงูก็ได้ด้วยนะ
นั่นนะสิฉันก็ว่าแปลกๆเดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปไหนป้าคะมีของเล่นอะไรขายอีก
นี่ป้ามีคาถานะ นี่คาถาเหมือนที่คาถานางฟ้า แต่ของเราเด่นกว่าเป็นคาถาแม่มด
ขอลองดูหน่อยได้ไหมคะป้า
ฉันขอลองดูหน่อยได้ไหมคะ
นี่หนึ่งสอง หนึ่งสอง ทำไมล่ะ
ฉันทำเอง
ทำไมไม่ทำงานล่ะ
ฉันทำเองค่ะ
หนึ่งสอง
ฉันทำเองกดเปิดหรือยังคะ
กดแล้วสิเมื่อกี้ไม่ยังเมื่อกี้ หยุดเอานิ้วนี่ตายแล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยเมื่อกี้มันยังได้อยู่เลยอะ
ป้าคะเดี๋ยวหนูลองทำให้ค่ะมันน่าจะต้องใส่แบตอะค่ะอันนี้มันไม่ใช่กระทะจริง
ใส่แล้วป้าใส่ทุกอย่างแล้วเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าแปลว่าคาถาปลอม
ไม่ไม่ใช่คาถาปลอมของจริงเท่านั้นแหละ
ป้าคะทำไมของเล่นของป้าไม่ดีเลยเหรอคะ
จริงด้วยหนูจะซื้ออะไรได้บ้างคะป้า
นั่นน่ะสิทำไมวันนี้มันเป็นอย่างนี้นะเนี่ยเด็กพวกนี้ก็ยิ่งแสบๆไปด้วย เฮ้ยเอ้าทำไมอะทำไมร้องแค่นี้อะ นี่มาดู ดู
ของห่วยๆทั้งนั้น
ลูกฉันลูกฉันลูกหลอกลูกหลอกของแม่ ลูกหลอก เด็กอ้วนนี่แสบนะ
ป้าคะอันนี้ก็หักไปแล้วค่ะ เออป้ามันก็เป็นแค่ของเล่นนั่นแหละป้าคิดอะไรเยอะเนี่ย
คิดเลยเล่าพ่อแม่อยู่ไหนไปเรียกมันจ่ายตังค์ถ้ามึงเล่นเป้าพังหมดแล้วเนี่ยโอ๊ยทนไม่ไหวแล้ว
เฌอแตมมาช่วยเราหน่อย
โอ๊ย
ไปเลย
โอ๊ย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 ไม่ได้ไม่ได้น้องใจเย็นๆทะเลาะเดี๋ยวนี้กลับบ้านเดี๋ยวอดกิน
ป้าพูดอะไรคะเนี่ย
โอ๊ย อ่ะไม่มีอะไรไม่มีอะไรของป้าอันนี้มันเป็นของแบบตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่างให้ดูว่าของเล่นไม่ดีมันเป็นยังไงเดี๋ยวป้าจะหาของเล่นดีๆมาให้ดูนี่วางปีเตอร์โรเจอร์ของฉันเดี๋ยวนี้
ย่าว้าว
โอ๊ย
นี่มีตัวหนึ่งมาเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยงูช่วยงู
ป้าคะงูมันมีชื่อด้วยเหรอคะ
กินงูฉันแล้วเยอะงูกัน
ป้าคะ งูมันไม่มีชื่อนะคะ งูน่ากลัวจะตายใครเขาชอบงูเนี่ย
ทุกคนฟังป้าจะตด
หลบเร็วป้าเขาจะตด
โอ้ยโอ้ยเขายังชั่วเขายังชั่ว
ใหญ่กว่า
กินปีเตอร์กับโรเจอร์เลย
โอ้ยฉันคิดถูกหรือเปล่าเนี่ยจะมากินเด็กพวกนี้เนี่ยปีเตอร์โรเจอร์ชื่ออะไรวะเนี่ยลืมชื่อหมดแล้วแพทริกแพทริก
ไม่ใช่โรเจอร์
ทุกคน
ชื่อไม้กับเฌอแตมค่ะ
ทุกคนป้ามีขนมแจก
ดีค่ะดีค่ะหนูอยากกินขนมต้องให้หนูกินฟรีนะคะ
อะไรก็ได้โอ้ยเลิกยุ่งกับป้าสักทีเดี๋ยวป้าขนมมาให้
ฮ่าฮ่าดีจังเลยน้องมาอยู่ดีๆเราก็ได้กินขนมฟรี
อืมแต่มันก็แปลกๆนะพี่เฌอแตมน้องไม้ว่าป้าเขาต้องมีแผนอะไรแน่ๆ
จริงด้วยคิดเหมือนกันเลย
ฮ่าฮ่าฮ่านึกว่าจะยากดีแหละ เดี๋ยวจะให้กินขนมผสมยานอนหลับอันนี้ นี่ เอา เอาเอานี่ กินกันให้อร่อยแล้วก็หลับกันให้สนิทเดี๋ยวจะได้เอาลงหม้อมาต้มกินให้หมดเลย
มาแล้วเหรอคะป้าขนม
เย้อยู่ดีๆก็ได้กินขนมฟรี
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปแบ่งกันกินให้หมดนะกินให้หมดนะ
หูขนมสีสวยจังเลยน้องไม้ ไม่เอาดีกว่า
อืมสีสวยจริงๆด้วยพี่เฌอแตมแต่น้องไม้ว่านะอย่าเพิ่งกินกันเลยดีกว่ามันอาจจะผสมยานอนหลับก็ได้นะพี่เฌอแตม
ใช่บ้านคนนี้ยิ่งดูน่ากลัวอยู่
งั้นเราแอบเอาขนมสวยๆนี้ซ่อนเอาไว้แล้วแกล้งนอนหลับกันดีไหม
ใช่แกล้งกินแล้วก็แกล้งนอนหลับกันไปเลย
งำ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 อ่ะพี่เฌอแตมกิน
อร่อยอร่อยจังเลยเนาะน้องไม้เนาะ
เสร็จเราแล้วเดี๋ยวก็จะสลบกันแล้ว
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
จะสลบแล้วนะ
สำเร็จหืมไม่น่าเชื่อเด็กแสบพวกเนี้ยจัดการง่ายอย่างนี้ไปเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือมาทำเด็กกินกันดีกว่า
นั่นไงน้องไม้ป้าคนนี้จะจับเราไปกินจริงๆด้วย
พี่เฌอแตมน้องไม่กลัว
น้องไม้ไม่ต้องกลัวแล้วก็ซ้อนแผนกันไปเลยสิแล้วก็กินเขาเลยสิ
จริงด้วยพี่เฌอแตมรู้จักพวกเราน้อยเกินไป
นี่ลากครัวมาตรงนี้เลยวัตถุดิบก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวฉันจะจับพวกเธอมาทำกับข้าวซะให้หมด เราจะต้องเลือกตรงที่อร่อยอร่อยมากินก่อนเจ้าตัวนี้อ้วนอ้วนท่าทางพุงจะอร่อย ฟิลเหมือนกินข้าวขาหมูเอาพุงมาทำขาหมู
ป้าหลงกลหนูสองคนแล้ว
พี่เฌอแตมจับมัด ไปเลยค่ะ
อย่านะอย่านะอย่า
นี่จับมัดไว้ซะเลยแบบนี้ต้องจัดการให้เข็ด
โอ้โถ โรเจอร์ลูกแม่เป็นไงบ้างเนี่ย ไม่กินลูกฉัน
ป้าป้าบอกมาซะดีๆว่าป้าเป็นใคร
ป้าป้าก็เป็นป้าร้านขายของเล่นไง
ไม่จริงป้าอย่ามาโกหกถ้าป้าโกหกหนูจะเอาปีเตอร์ไปทรมาน
เฮ้ยอย่าอย่าทำอะไรปีเตอร์อย่าทำอะไรปีเตอร์พอแล้ว
แล้วขนมนี้ของป้าคืออะไร
ไม่มีอะไรมันเป็นขนมปกติ
ไม่จริงหรอกถ้าปกติป้าก็ต้องกิน
ฮะ
กินเลยกินเลย บ๊ายบาย
เห็นไหมน้องใหม่ยาตลบจริงๆด้วย
ดีนะเราไม่กินเข้าไปเร็วรีบปลุกป้าเขาขึ้นมาป้าเต้าสิคะยังสอบสวนไม่จบเลย
โอ๊ยฉันอยากกลับบ้านโอ๊ย อะไรกันเนี่ย ช่วยด้วย
ป้าจะมาวางยาสลบพวกหนูทำไม
เออคือคือคือป้าป้าเป็นแม่มดเออป้าป้าอยากกินเด็ก
ฮะป้าจะกินพวกเราเหรอคะ
ก็ป้าหิวอ่ะขอกินตัวหนึ่งไม่ได้เหรอ
ก็กินงูไปสิคะ
ไปเป่ายิงฉุบใครแพ้ให้ป้ากินไป
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยิงฉุบ
อ้าว ไปลงหม้อ
ไม่ได้ป้ามากินน้องหนูไม่ได้นะ
เออเออป้ารอเล่นป้ารอเล่น ช่วยด้วยช่วยด้วยป้ารอเล่นไม่กินแล้วต่อไปป้าจะกินมังสวิรัติแล้วป้าจะกินแต่ผักป้าไม่กินเด็กแล้ว ยอมแพ้แล้วยอมแพ้แล้วป้าจะกลับเมืองแม่มดป้าจะไม่มาแล้ว
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ